สวัสดีครับวันนี้มาพบช่องบวยวันนี้ผมจะมาสอนหา3 marker นี้เลยครับก็จะมี marker ตากแดด marker ไก่แล้วก็ marker ลูกโป่งครับตามมาเลยครับขั้นตอนแรกปีนป่ายต้นไม้ครับโอ้ย ปีนง่ายนะครับแต่ว่า เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับก็ปีนไปเลย นี่3 marker นี้ผมทำได้ครั้งแรกนะครับทุกคนไม่เคยทำได้เลย เพราะว่ามันยากมากนะทุกคน ไม่ยากหรอกแต่ว่าโทรศัพท์ lag ด้วยไงประเด็นอะ แต่ตอนนี้น่าจะ แต่ตอนนี้ไปดูกันซิว่ามันจะฟลุกได้ไหมสาม marker นี้ก็หาง่ายอยู่นะครับ marker แรก marker chicken ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ marker ที่สองนะครับให้เรานี่มันจะมีนี่ครับบันไดล่องหนตรงนี้นะมันจะอยู่ระดับอะไรอะ marker chicken อันดับยากเหรอ น่าจะใช่นะอยู่อันดับยากก็ นั่นอะขวาบนนั่นอะ โอเค อันที่สองนะครับ โอ๊ยแคปไปทำไมเนี้ยเอ้ยแคปนะทุกคน เอ้ยแคปไปอยู่แหละตัวที่สองนะครับมาที่บันไดล่องหนนี่นะครับ มาเดินเดินเล่นเล่นอยู่เนี่ยเดินไปครับมันจะ teleport ไปที่ห้องสีแดงนะนี่มี marker ลูกโป่งตรงนี้เลย marker ชื่ออะไรไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ได้เป็นลูกโป่งอะมีจุกตรงข้างล่างด้วย โอเคจุดที่สองนะครับให้เราทำการโดด ไปตรง บันไดใสเลยนี่ก็จะพบกับ marker นี่เลย marker นอนติดอยู่บนหลังคาไม่ก็นอนอาบแดดอยู่บนหลังคาเป็นไงหาเจอละกว่าจะได้ ตอนแรกนะทุกคนผมกำลังมาอยู่ดีๆ ผมก็เห็นบันไดล่องหนนะแล้วมันใกล้หลังคาพอดีผมก็เลยลงไปสรุปได้เฉยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยล่ะไม่ได้ลงคลิปนานเพราะบวชจบ